ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่า ให้เราวิเคราะห์ นะให้เราวิเคราะห์ลักษณะของพืช และดูว่า มันเป็นพืชแบบไหน นะ เรามาดูข้อที่หนึ่งธนาเนี่ยเขาบอกว่าธนาวาดภาพ นะครับธนาเนี่ยวาดภาพ รูปใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ นะใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ แสดงว่าข้อนี้ ความรู้ที่เราต้องมีเรื่องพืชคือเรื่องใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ นะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยว นะใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเราเรียกเขาว่า monocotyledon เรามาดูลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยวก่อน นะ monocot จดได้จดเลยนะ ข้อสุดท้ายแล้ว monocot จดไป นะคำว่าใบเลี้ยงแสดงว่ามันต้องดูจากใบที่ออกมา จากเมล็ด จำไว้เลยกรณีอื่นเนี่ยมันไม่ได้กรณีอื่นเนี่ยคือปัจจัยเสริมในการวิเคราะห์แต่ปัจจัยหลักคือการงอกออกจากเมล็ด ว่ามีกี่ใบ ดังนั้นเนี่ยใบเลี้ยงเดี่ยวแสดงว่าตอนออกจากเมล็ดมีใบเดียว ตอนออกจากเมล็ดมีใบเดียว จำนะเขาเลยใช้คำว่า mono mono แปลว่าหนึ่ง นะ โมโนแซคคไรด์อย่างเงี้ยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว monocot ใบเลี้ยงเดี่ยว นะครับเราดูตัวอย่าง ใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือลักษณะต่อมาที่เราต้องรู้คือ นะครับออกจากเมล็ดมีใบเดียว มีใบเดียว หนึ่งมีใบเดียว อันนี้ออกทุกปีนักเรียนต้องรู้เลยนะครับสอง ออกจากเมล็ดมีใบเดียวสองใบมันจะเป็นแบบขนาน ใบมันจะเป็นแบบขนาน นะใบมันจะเป็นแบบขนาน นะใบมันจะเป็นแบบขนานก็คือ parallel นะ parallel นะครับหรือแบบขนาน นะส่วนใหญ่ EP เนาะคุ้นศัพท์อยู่แล้วแหละ ใบเป็นแบบ parallel เป็นยังไงสมมุติว่าอย่างเงี้ยต้นข้าวอ่ะเธอเห็นป่ะ หญ้าอย่างเงี้ยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย ข้าวต้นหญ้าอย่างเงี้ย เห็นนะใบมันจะยาวๆคำว่าขนานเป็นอย่างนี้ เห็นนะเส้นใบมันจะขนานไปอย่างเงี้ยเราเรียกลักษณะเงี้ยว่าเป็น parallel นะที่มีเส้นใบยาวไปอย่างเดียวเนี่ยไม่แตก สาขาออกมาเลยเนี่ย นะเนี่ยคือลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยว ต่อมา ทันเนาะอันนี้ครูทบทวนของป .4 ให้นะ3เพราะว่าอันนี้ออกทุกปีนักเรียนไม่รู้ไม่ได้แล้วนักเรียนผิดเยอะแสดงว่ายังไม่แม่นชีวะครูถึงบอกไงชีวะมันจำ นะเธอพลาดไม่ได้เลย นะดังนั้นใบเลี้ยงเดี่ยวใบมันจะยาวๆ วิธีการจำใบมันจะยาวๆนะออกจากเมล็ดมีใบเดียว นะ3ดูลักษณะของกลีบ นะดูลักษณะของกลีบตอนออกมา ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะมีกี่กลีบปกติเขาจะมีกี่กลีบครับ ฮะ ใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมี3กลีบ นะ3กลีบ
อ๋อ
3กลีบหรือทวีคูณขึ้นไป6ถูกต้อง3กลีบหรือทวีคูณขึ้นไปก็คือ6นะครับ นะดังนั้นเนี่ย นะทวีคูณขึ้นก็คือคูณเข้าไป นะคูณ2ก็กลายเป็น6อ่ะครูใช้คำว่าทวีคูณคือคูณนะ ก็6กลีบ อย่างเงี้ย ลักษณะเนี่ยของใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้นอกจากนี้ สี่อะไรอีกจุดเด่นของใบเลี้ยงเดี่ยวมีอะไรอีก
มันใบมันจะขึ้นสู่เหนือสู่ดินใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วมันจะเป็นรากฝอย นะรากฝอยเนี่ยรากเช็คไปทีละจุดเลยก็ได้รากมันจะเป็นฝอยๆรากมันจะฝอย นะมันจะไม่มีรากแก้วเราสังเกตดิพวกหญ้าพวกต้นข้าวเนี่ยมันถอนง่าย เพราะว่าอะไรมันเป็นรากฝอยมันไม่มีรากแก้วเนี่ยคือลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยวต่อมา5นักเรียนนี้นักเรียนต้องทวนแล้วแหละครูว่าเนี่ยเห็นไหมนักเรียนเหมือนมันต้องเริ่มสอนใหม่อ่ะ นะนักเรียนต้องทบทวนอย่างหนักเลยเพราะมันออกทุกปี ใบเลี้ยงเดี่ยวคือมีใบเดียวตอนออกจากเมล็ด2เป็นแบบขนาน นะ3มี3มีกลีบดอกเราสังเกตกลีบดอกมันจะเริ่มจาก3แล้วก็คูณไปเรื่อยๆเป็น6นะต่อมารากมันจะเป็นรากฝอยระบบรากมันจะ บางๆนะต่อมาครับ นอกจากนี้แล้ว ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจุดเด่นเขายังมีอะไรอีกอะ ข้อป้อง นักเรียนสังเกตไหมมันเป็นป้อง มันเป็นป้อง เนี่ยคือลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยวนักเรียนจำไว้นะ นี่คือลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นอะไรเราเห็นต้นไผ่ไหม ต้นไผ่เขาจะมีป้องป้องอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคือใบเลี้ยงเดี่ยว นะครับ ใบเลี้ยงคู่ล่ะ นะใบเลี้ยงคู่ก็จะเรียกว่า ไดคอต ไดแปลว่าสอง ใบเลี้ยงคู่เขาก็จะเรียกใบเลี้ยงคู่ว่าไดคอต นะไดคอต ใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะสมบูรณ์กว่าอ๋อมีงานหนึ่งที่เราลืมบอกก็คือเรื่องตัวท่อลำเลียงเนี่ยนะตัวท่อลำเลียงใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะเราสังเกตเลยว่าท่อลำเลียงเนี่ยเขาจะเป็นระเบียบใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยท่อลำเลียงมันจะไม่เป็นระเบียบ นะท่อลำเลียงมันจะกระจัดกระจายอย่างเงี้ยต้องจำว่ามันจะออกเป็นคุณสมบัติเล็กๆเลยถามบางปีอ่ะ นะ จุดเด่นมันก็ตรงข้ามกันใบเลี้ยงคู่ก็คือตอนออกจากเมล็ดมี2ใบ ดูต้นมะม่วงเห็นไหมออกจากเมล็ดมี2ใบ2ครับมีใบเลี้ยง2ใบ2เป็นแบบขนาน ไม่ใช่แบบขนานขอโทษเป็นแบบแตกสาขาอย่างนี้จดรูปไปก็ได้อ่ะเป็นแบบแตกสาขา นะครับมันก็
หน้าแอร์หรือเปล่า
นะเราเรียกแตกสาขาแตกแขนงได้หมด นะคาแนวอ่ะ นะสาขาหรือแขนงได้หมดแตกกิ่งได้ นะครับ3นะกลีบก็จะเป็น4กับ5แล้วก็ทวีคูณไป เห็นไหมครูบอกแล้วถ้าชีวะมันจะต้องอธิบายละเอียด4รากจะมีรากแก้วแล้ว เห็นไหมต้นมะม่วงต้นไทรเงี้ยมันแน่น เห็นไหมมันถอนยากนะมันมีรากแก้วรากแก้วคือ taproot นะมันจะมี taproot เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่เราต้องรู้เลย นะครับก็คือ taproot taproot แปลว่ารากแก้วเนาะ ส่วนใหญ่ EP รู้อยู่แล้วมันลักษณะการลำเลียงเขามันจะเป็น taproot system นะ ต่อมา5ครับ นะ5จุดเด่นของเขาเนี่ยก็ การวางตัวของท่อเนี่ยมันจะมีระเบียบ ท่อมันจะมีระเบียบ ยังไงอ่ะท่อลำเลียงอ่ะนักเรียนมันจะมีระเบียบ เขาจะจัดระเบียบดีกว่า นะที่นักเรียนเห็นเป็นรูปกางเขนอ่ะ cross section อ่ะ เนี่ย จัดเป็นแบบ cross section อ่ะ นะครับก็จะเป็นระเบียบมากกว่า นะครับอ่ะแล้วเราเอาพิจารณาตัวนี้มาพิจารณาข้อนี้ เขาถามว่าธนาวาดรูปพืชใบเลี้ยงเดี่ยว วาดใบเลี้ยงเดี่ยวเธอก็มาดูด้วยกันเลย อ่ะ นะพิจารณาเลยอันไหนเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวมั่ง A เป็นลักษณะของใบเลี้ยงอะไรA เป็นใบอะไรเนี่ยเราพิจารณา
ใบเลี้ยงคู่
A น่าจะ ใบเลี้ยงคู่เพราะว่าอะไร
มันกีบมัน
มีสี่กีบ
มันมี5กีบ ใบเลี้ยงคู่ นะมันเป็นไดคอตเขียนคู่ก็ได้อาจจะได้ง่ายๆเธอเขียนไปมันเป็นใบเลี้ยงคู่ลักษณะของ A เป็นใบเลี้ยงคู่ แสดงว่าวาดถูกวาดผิด
วาดผิดค่ะ
ผิดค่ะ
เพราะว่าโจทย์บอกให้วาดใบเลี้ยงอะไร
ใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
เดี่ยว
B เป็นลักษณะของใบเลี้ยงอะไร
ใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ใบเลี้ยงเดี่ยวดอเด็กเนาะเป็นลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยว D เป็นลักษณะของใบเลี้ยงเดี่ยว เห็นนะอันนี้ถูก C อ่ะเป็นลักษณะของใบเลี้ยงอะไร
ใบเลี้ยงเดี่ยว
เดี่ยว
เป็นข้อป้องเห็นนะนักเรียนต้องถ้านักเรียนมีความรู้เนี่ย นักเรียนจะวิเคราะห์ไปได้เลย เห็นนะ ต่อมา D อ่ะ D เป็นลักษณะของใบเลี้ยงอะไร
ค่ะ
ใบ
ใบเลี้ยงคู่
เลี้ยงคู่ค่ะ
ใบเลี้ยงคู่ นักเรียนก็ติ๊กไปนะครับ เป็นลักษณะของใบเลี้ยงคู่นะและ E คือ tap root นะครับ tap root ส่วนใหญ่เนี่ยก็แน่นอนนะ ก็เป็นรากก็ใบเลี้ยงคู่ก็ได้ใบเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ จริง ๆ อันเนี้ยมันแยกออกมานักเรียน มันแยกออกมาจาก tap root อะนะดังนั้นมันก็น่าจะมาจากใบเลี้ยงคู่ มันแยกคือระบบรากมันต้องต่อเนื่องกันอะนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผิด ข้อที่ถูก B กับ C นะวาดถูก ข้อที่วาดผิดคือ A D E อ๋อชัดเลยมีข้อเดียวเลย ข้อไหนตอบ ข้ออะไรลูก
ข้อสอง
สอง
ข้อ
ค่ะ
ค่ะ
2เนาะ
ครูหนูยัง
อันนี้ข้อ 2 และดอกเนี่ยคำว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศ
อยู่เลย
เห็นไหมจริงไหมดอกไม่สมบูรณ์เพศจริงป่ะจริงนะเป็นดอกเพศเมียเนี่ยเห็นไหมดอกไม่สมบูรณ์เพศก็คือมีเพศเดียวเนี่ยเป็นดอกเพศเมียด้วยซ้ำนะไม่ครบส่วนแน่นอนถ้าเป็นเพศเมียอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ดังนั้นมันก็จะถูกอัตโนมัติข้อนี้ตอบ2ครับเนาะเข้าใจไหมเข้าใจยัง
ค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวนักเรียนกลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะครับ ดอกสมบูรณ์เพศและดอกครบส่วนนะเดี๋ยวครูจะมาอธิบายคาบหน้า